สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณได้หลายค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีน VIP เช้าบ่ายนะคะวันที่ 30 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะ มาต่อวันที่ 30 เนาะค่ะเนาะ วันที่ 30 นะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ 8 และ 7 นะคะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะ87 86 80 89 84 88ค่ะ7นะคะพี่น้อง77 76 70 79 74ค่ะ ประมาณนี้นะคะมาดูเด่นบ่ายนะคะเด่นบ่ายอยู่ที่7และ6 7นะคะ78 76 70 75 79 6นะคะ68 67 60 65 64 69นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะจังค่ะ8 7 7 6นะคะ8นะคะ87กับ86วันนี้ตัวเลขน้อยตัวใจขออนุญาตจับเพิ่มนะคะ84ค่ะ7นะคะ77 76 7ด้านล่าง78 76 6นะคะ68 67 69 นะคะพี่น้องคะชอบหรือเปล่านะคะ ชอบก็ตามได้เลยนะคะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะพี่น้อง แล้วแต่ชอบนะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณที่หลายค่ะพี่น้องค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สุขๆ หมานๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ